วันนี้นะครับ 2GMB เราอยู่กับรถรุ่นใหญ่ของ Toyota นะครับ นั่นก็คือ Toyota Camry นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด เปิดตัวไปเมื่อช่วงปลายปี 2024 นะครับ เช่นเคยวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้แอร์ของเจ้ารถ Camry คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะให้ดูคอนโซลรถภายในก่อนละกันครับ ค่อนข้างจัดเต็มกันเลยทีเดียว ปุ่มปรับต่างๆ ก็จะมีมาให้เยอะตามสไตล์ในรถรุ่นใหญ่ที่มีกันอยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าภายในของ Toyota หรือว่าของรถที่ยังเป็น conventional ที่ยังไม่ใช่รถไฟฟ้าแบบที่เราได้เห็นปัจจุบันนะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ในเรื่องของพวกปุ่มกดฟังก์ชันต่างๆ ที่จะไม่ได้ไปรวมอยู่บนหน้าจอซะทีเดียว ตัวหน้าจอทัชสกรีนมีหลาย ๆ อย่างให้เลือกปรับได้เช่นเดียวกันนะในการปรับแต่งค่าฟังก์ชันต่าง ๆ ของรถ ปรับแต่งพวก personalization ต่าง ๆ พวกสีไฟ ambient เกจบอกค่าต่าง ๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีให้อยู่เหมือนกันนะ บริเวณตรงคอนโซลช่วงเกียร์รถเองก็จะมีช่องชาร์จ USB Type C นะครับ 3 ช่อง มีตัว wireless charger นะครับ อยู่บริเวณตรงนี้ มีคันเกียร์นะครับ ตัวคันเกียร์เองก็มีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะ แล้วก็มีปุ่มปรับโหมดของการขับขี่นะครับ เป็น Eco ปกติ Normal หรือเป็นแบบ Sport แล้วก็มีเลือกเป็นกดปุ่มเป็นบังคับเป็น EV Mode เท่านั้นด้วยนะครับ มี Auto Brake Hold แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ ทางด้านพวงมาลัยเองก็เป็นแบบ Multi Function นะ สามารถปรับเครื่องเสียง รับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ได้นะครับ มีปุ่ม voice control ปุ่มเลือกโหมดของการเล่นเพลง เล่นวิทยุ ปรับเป็นบลูทูธ มีปุ่มที่เอาไว้เซตพวกฟังก์ชัน cruise control หรือว่าจะเป็น adaptive cruise control เลือกระยะห่างเรดาร์จากรถคันหน้า การจับเส้นถนนจะเลือกใช้ฟังก์ชันหรือไม่ใช้ฟังก์ชันก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านแผงขวาของประตูเองก็จะมีปรับความสว่างของหน้าจอเกจวัด หรือว่าปุ่มเกี่ยวกับการใช้ม่านบังแดดที่ข้างหลังรถนะครับ เลือกใช้งานไม่ใช้งานนะ มีปุ่มปรับไฟสูง แล้วก็มีตัวปรับระยะสูงต่ำของไฟหน้าได้นะครับ ทางด้านขวามือเองนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานทั่วไปปรับเลื่อนกระจกต่างๆนะครับ กระจกมองข้าง ปรับพับเก็บหรือว่าจะเป็นการ Memory ตำแหน่งที่นั่งนะครับ ก็มีเช่นเดียวกันนะในรถรุ่นนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแอร์เจ้า Camry คันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าการออกแบบในส่วนของแผงแอร์เนี่ย เป็นลักษณะเรียวยาวมานะ มีปุ่มปรับไม่ได้เยอะอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ สามารถใช้งานได้ง่าย ๆเลย ผมจะเริ่มจากตอนที่ แอร์มันปิดอยู่ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเราเข้ารถมาเนี่ย เรากด power on นะครับ กด IG on ถ้าแอร์เรามันเปิดอยู่แล้ว แล้วเราไม่ได้ปิดนะครับ แอร์ก็จะเปิดทำงานตามที่ IG on ของรถมานะ ถ้าหากว่ามันปิดอยู่ เราสามารถที่จะเปิดให้มันทำงานได้ด้วยหลาย ๆ วิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือกดปุ่มคำว่า auto เลย แอร์จะเซตการทำงานนะครับ วิธีการทำงานตามอุณหภูมิที่เราได้ตั้งเอาไว้ เช่นตอนนี้นะครับ ผมเซตไว้ที่อุณหภูมิ 25 ถ้าอุณหภูมิภายในรถเนี่ยสูงกว่าอุณหภูมิ 25 ไปมาก ๆ ตัวพัดลมเองนะครับ ก็จะเร่งความแรงเพื่อให้อุณหภูมิลดต่ำลงมาถึง 25 ได้ไวที่สุดนะ ผมจะยกตัวอย่างถ้าผมเซตลงมาให้มันต่ำกว่านี้นะครับ เหลือสัก 20 จะเห็นว่าพัดลมเนี่ยก็จะปรับให้ยิ่งแรงขึ้นอีก เพื่อให้อุณหภูมิไปถึง 21 ที่ผมตั้งไว้ได้เร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิเข้าใกล้ อุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้ว ตัวพัดลมก็จะเบาลงมาตามค่าที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ ต่อไปถ้าเราไม่กดปุ่ม auto เราได้หรือเปล่าก็ได้นะครับ เราสามารถดันตัวพัดลมเนี่ยขึ้นมาได้เลยนะ ตามที่เราต้องการ มันก็จะเป็นโหมดที่ไม่ใช่ auto นะครับ เป็น manual mode ตัวนี้เราจะต้องปรับความเร็วของพัดลมเอง ปรับอุณหภูมิเอง ซึ่งทุกครั้งที่มีการปรับเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าบนหน้าจอก็จะแสดงค่านะครับ ตามที่เราปรับอยู่แล้วนะครับ มีทั้งจอ panel เล็กตรงนี้ แล้วก็บริเวณหน้าจอตรงกลางคอนโซลรถก็จะมีบอกเช่นเดียวกันนะ แต่จะแสดงแค่เวลาเราปรับนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์พัดลมเป็นกี่ขีดกี่ขีดมา ไม่ได้มีอุณหภูมิบอกที่หน้าจอนะครับ อุณหภูมิจะบอกที่บริเวณหน้าจอเล็กข้างล่างของชุดแอร์เท่านั้น จะมี 2 วิธีนี้นะครับในการเปิดแอร์ ทีนี้ผมจะเริ่มจากปุ่มที่อยู่แถวข้างล่างนะครับ จากซ้ายมาขวาเลยแล้วกัน ปุ่มแรกนะครับ ปุ่ม AC ปุ่ม AC on ถ้าไฟติดแบบนี้นะครับ ก็คือคอมเพรสเซอร์จะทำงานนะครับ แอร์ก็จะเย็น แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน เราก็สามารถกดปิดแบบนี้ได้ กดปิดแบบนี้เองก็จะมีแค่พัดลมเป่ามาที่เราเท่านั้นนะครับ แอร์ก็จะไม่มีความเย็นใดๆทั้งสิ้นนะ ปุ่มถัดมานะครับ คือจะปุ่มที่มีสัญลักษณ์เป็นเหมือนมีอากาศวนๆอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าไฟติดเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าเป็นโหมด recirculate นะครับ ลมก็จะเป็นลมที่ดูดจากภายในห้องโดยสาร แล้วก็ผ่านเข้าไปใน evaporator แล้วก็เป่าออกมาให้เรา ก็จะเป็นเรียกว่าลมหมุนเวียนภายในแล้วกันครับ แต่ถ้าไฟดับแบบนี้ ก็จะเป็นการที่ดึงลมมาจากภายนอกรถ ก็เป็นหมุนเวียนภายนอกสำหรับเจ้า Camry เนี่ย เนื่องจากมันเป็นรถ Air Auto นะครับ ในรถรุ่นใหญ่อย่างนี้เนี่ยจะมีออกซิเจนเซนเซอร์ติดไว้นะครับ ซึ่งถ้าออกซิเจนภายในห้องโดยสารลดต่ำลงถึงค่าที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันก็จะเปิดการทำงานตัวเจ้าลมภายนอกเนี่ยเข้ามาให้เราได้เช่นเดียวกันนะ ถัดมานะครับปุ่ม sync ปุ่ม sync เนี่ยก็คือการ sync ซ้ายกับขวาให้มันมีค่าเท่ากันนั่นเองเวลาเราปรับตัวอุณหภูมิ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย Toyota จะใช้คำว่า Dual ซึ่งผมเนี่ยเคย เคยรีวิวเคยบอกไปแล้วว่ามันฟังดูเข้าใจยากนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วมาเป็นปุ่ม sync ถ้าเราไม่ต้องการให้อุณหภูมิทั้งสองข้างเท่ากัน เราก็กดปุ่ม sync ออก แบบนี้เราก็จะสามารถปรับตั้ง อุณหภูมิของคนขับก็เป็นค่าค่าหนึ่งอุณหภูมิของคนนั่งก็เป็นค่าค่าหนึ่งเห็นไหมครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม sync เวลาเราปรับเนี่ยมันจะไปตามกัน ถ้าหากว่าเราไปปรับอุณหภูมิของฝั่งคนนั่งผู้โดยสารเลยนะครับ มันก็จะเป็นการปิดปุ่ม sync โดยอัตโนมัติให้เช่นเดียวกันนะ ก็เท่ากับว่าเราจะแยกการปรับตั้งค่า ถ้าเราอยากจะปรับอุณหภูมิทั้งสองข้างให้เท่ากันเสมอเนี่ย เราก็ต้องทำให้มีไฟที่ปุ่ม sync ก่อนนะครับ แล้วก็ให้มาปรับอุณหภูมิที่บริเวณด้านขวาเท่านั้นนะครับ ปุ่มถัดมาก็คือตัวปรับโหมดนะครับ ก็มีตั้งแต่ Face Mode นะครับ เป่าหน้า ถ้าเรากดอีกนะครับ ก็จะมี Face และ Foot Mode กดลงมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นโหมดที่ 3 นะครับ Foot Mode อีกทีหนึ่งก็จะเป็น Foot Mode แล้วก็เป่าลมไล่ฝ้าที่กระจกหน้านะครับ แล้วก็จะวนกลับมาที่ Face Mode อีกครั้งนะครับ ปุ่มนี้ก็คือจะมีอยู่ 4 โหมดนะครับ อันถัดมาอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ทำให้ดูหลายรอบ ก็เป็นปุ่มปรับความแรงของพัดลมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ระดับนะครับ 2 ปุ่มนี้ก็คือปุ่มปรับตั้งอุณหภูมินะครับ ปุ่มถัดมานะครับ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์เป็นเหมือนลมออกยึกยึกยึกเป็นสัญลักษณ์มีลมออกแล้วก็เขียนว่า front นะครับ ก็คือกระจกหน้านั่นเอง หากเราเปิดการทำงานของมัน มันก็จะเป็นการเป่าลมไล่ฝ้า ออกมาที่กระจกหน้านะครับ ซึ่งบริเวณที่เป่าลมไล่ฝ้าเนี่ย ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงข้างหน้านี้นะ แล้วก็ไล่ยาวออกมาจนถึงด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีลมออกมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเป่าลมออกมาที่กระจกมองข้างนะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับ โหมดไล่ฝ้าเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ เนื่องจากว่าสภาพอากาศมันไม่ได้เอื้อต่อการเกิดฝ้ามากนักนะครับ แต่มันก็อาจจะมีบางกรณี เช่น กรณีที่อุณหภูมิภายนอกเย็นกว่าในห้องโดยสารนะครับ พออุณหภูมิภายนอกเย็นกว่าห้องโดยสารเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดฝ้าที่ด้านในกระจกของเราได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะเปิดปรับโหมดนี้ แต่ว่าวิธีการปรับโหมดนี้เนี่ย มันจะต้องทำงานควบคู่กับหลาย ๆ ส่วนนะ ปรับโหมดนี้เอง ลมที่มันออกไปที่กระจกเนี่ย มันอาจจะยังไล่ฝ้าได้ไม่ดีนะครับ ฉะนั้น วิธีการเนี่ยเราจะต้องทำให้ความชื้นภายในกับภายนอกเท่ากันด้วยนะครับ เราเลยจำเป็นที่จะต้องปรับโหมดการใช้งานนะครับ ให้เป็นลมภายนอกด้วยลักษณะแบบนี้นะ มันจะยิ่งมีประสิทธิภาพดีไปอีก ถ้าเราปรับอุณหภูมิให้มันสูงๆ เพื่อให้มันเป็นลมที่ร้อนออกมานะครับ ร้อนจัดออกมา ซึ่งเวลาที่เราอยู่ในเมืองหนาวนะครับ ถ้าเราเซต 22 เซต 25 อย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะเป็นลมร้อนอยู่แล้ว มันก็เป่าอุณหภูมิที่เป็นลมร้อนออกมาที่กระจก แล้วก็ใช้ลมหมุนเวียนภายนอกแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะสามารถช่วยไล่ฝ้าออกไปจากกระจกได้นะ ต่อไปนะครับ ปุ่มถัดมาก็คือเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิมเลยแต่เขียนว่า rear นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือการไล่ฝ้าที่กระจกหลังนะ หากเรากดลงไปแบบนี้ ก็จะเป็นการไล่ฝ้าที่กระจกหลัง แต่ว่าที่กระจกหลังเนี่ยนะครับ เป็นแบบที่ใช้แถบความร้อนนะครับ ไม่ได้มีการเป่าลมใดๆไป ปุ่มขวาสุดก็คือปุ่มปิดแอร์นั่นเองนะครับ สำหรับปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นโหมด ventilation seat นะครับของรถ Camry มีทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับรถเลย ถ้าเรากดไปครั้งหนึ่งเนี่ยพัดลมก็จะดูดที่เบาะนะครับ ก็จะเป็นแบบแรงสุด กดอีกครั้งก็จะเป็นเบอร์ 2 กดอีกครั้งก็จะเป็นเบอร์ 1นะครับ กดอีกครั้งก็จะเป็นปิด เช่นเดียวกันนะครับกับทางฝั่งคนขับ ก็จะเริ่มที่เบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 1 แล้วก็เป็นปิดนะครับนี่นะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับ ดูดอากาศบริเวณที่เบาะบริเวณนี้นะ แล้วก็บริเวณที่ผนังพักของด้านหลัง จะได้ช่วยให้ผู้โดยสารนั่งสบายขึ้นนะครับ ก็คือมีลมผ่านตัวไปนั่นเอง สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาบริเวณตรงหน้าจอคอนโซลเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะดูข้อมูล ถ้าเราคลิกมาตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณสัญลักษณ์ที่เป็นรถก็คือเป็นโหมด Vehicle Information นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Climate ข้างบน เราสามารถที่จะเลือกโหมดจากบนนี้ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะว่าเราจะเอาเป็นโหมดการทำงานแบบไหนนะครับ เช่นเดียวกับตรงปุ่มโหมดข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกเปิดปิด AC on AC off ก็คือคอมนะครับทำงานหรือไม่ทำงาน เลือก sync อุณหภูมิได้ซ้ายขวากันหรือว่าเลือก ลมภายนอกหรือลมภายในได้นะครับ แต่ว่าตรงพัดลมนี้เราไม่สามารถที่จะกดเลือกได้นะครับ มันแค่เป็นการแสดงสถานะไว้เฉยๆนะ ที่ตรงนี้ก็จะบอกด้วยนะครับว่าเป็นชุด front ก็คือชุดแอร์ที่อยู่ทางด้านชุดหน้านะครับ มีชุดหลังด้วยนะครับ เจ้า Camry เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นแอร์ที่เป็น 3 โซนนะครับ ก็คือโซนคนขับผู้โดยสารตอนหน้านะครับ แล้วก็มีผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็สามารถ เลือกการทำงานของแอร์ได้เช่นเดียวกันนะ เราสามารถปรับการทำงานของแอร์ชุดหลังได้จากหน้าจอ panel นี้ได้นะครับ อีกอันเรื่อง option ก็คือมีเรื่องโหมด Eco Mode นะครับของแอร์ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูแอร์ของทางผู้โดยสารแถวหลังนะครับ แล้วก็วิธีการปรับด้วยเช่นกันนะครับสำหรับแอร์ของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างเบาะคนนั่งกับคนขับของผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองนะครับ จะเห็นว่าก็จะมี 2 ช่องเนาะมีเลือกเปิด ปิดอย่างนี้ได้หมุนเปิดหรือหมุนปิดนะครับ แล้วก็สามารถปรับกริลบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ ส่วนวิธีการปรับในส่วนของแอร์นะครับ จะเห็นว่าตรงกลางของรถเนี่ยก็จะมีตัวปุ่ม on แบบนี้ให้เราเลือกใช้งานนะครับ พอเรากด on ไปเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้ปรับ จะมีตั้งแต่สามารถปรับเบาะเอนได้นะครับ เบาะของคนที่อยู่ฝั่งซ้าย หรือว่าคนที่อยู่ฝั่งขวาปรับเอนได้นะครับ ปรับพวก control เครื่องเสียงต่างๆ เรื่อง track ปรับความดังของเสียง สามารถเลือกปรับม่านบังแดดที่ข้างหลังได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นฟังก์ชันของแอร์นะครับ สามารถที่จะเลือกอุณหภูมิได้เช่นเดียวกันอย่างนี้นะครับ สำหรับเจ้า Camry คันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง 2GMB ด้วยนะครับ สวัสดีครับ